สำหรับปัญหาโรงเรียนขนาดเล็กครับ ผมพูดตรงๆครับ หากว่าจะต้องถูกเกลียดเพราะว่าเราพูดความจริงเราก็ต้องกล้าที่จะถูกเกลียด เพราะถ้าเราต้องการรักษาโรคที่มันเป็นอยู่เราก็ต้องกล้ากินยาที่ขมต้องกล้าที่จะผ่าตัดเพื่อไม่ให้โรคร้ายลุกลามบานปลาย
เชิญท่านวิโรจน์ ลักขณาอดิศรครับ
ท่านประธานที่เคารพครับผมวิโรจน์ ลักขณาอดิศรผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับ ท่านประธานครับไม่พูดพร่ำทำเพลงดีกว่านะครับเวลามีน้อย7นาที ปัจจุบันนะครับโรงเรียนในสังกัดสพฐนะครับทั้งหมดเนี่ยนะครับ ถ้ายอมรับกันตรงๆนะครับก็มีโรงเรียนขนาดเล็กเนี่ยนะครับ มากกว่าครึ่งหนึ่งแล้วนะครับปัจจุบันก็น่าจะมีอยู่ราวๆประมาณ 15,000 แห่งนะครับและถ้าเราดูจากอัตราการเกิดของประชากรที่ลดลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็มีแนวโน้มว่าในอนาคตอันใกล้นี้จำนวนโรงเรียนขนาดเล็กก็จะมีสัดส่วนเพิ่มขึ้นกว่านี้แน่ๆนะครับโรงเรียนที่มีขนาดไม่ถึง200คนเนี่ยนะครับก็มีอยู่ราวๆ 7,000 โรงเรียนละนะครับก็เตรียมหลายแห่งก็เตรียมเป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะครับทุกครั้งครับที่เวลาเราพูดถึงปัญหาโรงเรียนขนาดเล็กนะครับ หลายคนที่อยู่ในแวดวงการศึกษาก็มักจะต้องพูดอ้อมๆอยู่ในสถานะน้ำท่วมปาก เพราะว่าเวลาที่เราพูดถึงเรื่องนี้ทีไรก็จะถูกต่อว่าต่อขานนะครับหาว่าเป็นคนใจร้ายนะครับที่คิดที่จะยุบเลิกโรงเรียนจนทำให้ปัญหานี้ต้องถูกแก้แบบอ้อมๆและหลายครั้งก็ไม่ได้ถูกพูดถึงอย่างที่ควรจะเป็นเลยจนสุดท้ายทำให้ปัญหาเนี่ยก็ลุกลามบานปลายไปเรื่อยๆครับ โรงเรียนขนาดเล็กนะครับหลายแห่งผู้อำนวยการก็ไม่มี ครูก็ไม่ครบชั้น คุณครูที่มีอยู่ก็ต้องทุ่มเทอุตสาหะอย่างมากนะครับจำนวนนักเรียนนะครับที่อยู่ในโรงเรียนเหล่านี้จำนวนไม่น้อยก็ ต้องอยู่กับการเรียนการสอนที่ อยู่ในสภาพจำกัดจำเขี่ยนะครับ สุดท้ายครับภาระนะครับก็ตกไปอยู่ที่ชุมชนครับโดยที่รัฐไม่คิดที่จะเหลียวแลนะครับ พอภาวะเศรษฐกิจที่อยู่ในช่วงถดถอยแบบนี้ประชาชนต้องปากกัดตีนถีบสุดท้ายครับพอ รับภาระไม่ไหวโรงเรียนขนาดเล็กเหล่านี้ก็ทยอยล้มหายตายจากกันไปเองในที่สุด สุดท้ายโรงเรียนที่เป็นความภาคภูมิใจของชุมชนก็กลายเป็นพื้นที่รกร้าง ภาครัฐครับหลงดีใจมาโดยตลอดครับคิดว่าการทำอย่างนี้เนี่ยสุดท้ายจะเป็นอุบายที่ทำให้โรงเรียนขนาดเล็กนะครับยุบเลิกไปเองโดยที่ประชาชนได้แต่มองตาปริบๆไม่มีปากไม่มีเสียง แต่ผมยืนยันครับมันเป็นการคิดที่ผิดถนัดเพราะทุกๆ ครั้งที่ประชาชนนะครับขี่จักรยานขี่มอเตอร์ไซค์หรือเดินผ่านโรงเรียนที่ถูกปล่อยให้ทิ้งร้างนี่แหละครับคือสัญลักษณ์ที่ตอกย้ำความรู้สึกที่ไม่ไว้วางใจที่มีต่อรัฐและการดำเนินการนโยบายใดๆนะครับที่ต้องอาศัยความร่วมมือจากชุมชนและประชาชนในอนาคตเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยอุปสรรคครับเพราะว่าประชาชนก็จะหวาดระแวงกับรัฐเสมอ ภายใต้การจัดสรรงบประมาณแบบรายหัวนะครับที่เมื่อกี้เพื่อนสมาชิกของผมนะครับคุณพริษฐ์ได้พูดไป โรงเรียนขนาดเล็กที่มีจำนวนนักเรียนน้อย งบประมาณก็ได้น้อยตามไปด้วยครับ แม้ว่าจะมีงบประมาณเพิ่มเติมพิเศษแต่ก็คิดเป็นรายหัวอยู่ดีครับเพิ่มเติมแค่หัวละ500 บาท ยังไงก็ไม่พอกับค่าใช้จ่ายคงที่ในการดูแลอาคารสถานที่ภายในโรงเรียน นะฮะพองบประมาณมีจำกัดนะครับ สุดท้ายก็ส่งผลกระทบต่อคุณภาพการเรียนรู้และคุณภาพชีวิตของนักเรียนในโรงเรียนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ โรงเรียนที่มีนักเรียน500คนครับท่านประธานผมยกตัวอย่างง่ายๆอย่างอาหารกลางวัน500คนนี่ได้หัวละ22บาทต่อวันก็คิดเป็นเงินก็ 11,000 บาทต่อวันมันก็พอจัดสรรได้ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดโรงเรียนขนาดเล็กแค่40คน นี่ฮะ งบมาหัววันละ36บาทมากกว่า22บาทนะครับ แต่พอคูณ40เข้าไปวันหนึ่ง 1,440 บาทเงิน 1,400 บาทจะไปจัดสรรอาหารกลางวันที่มีคุณภาพอะไรได้ อย่างนี้ครับที่เขาเรียกว่าการที่อยู่ในสภาพที่ไม่สามารถบริหารให้มีความประหยัดต่อขนาดได้หรือมันไม่มี economy of scale นั่นเอง ที่ผ่านมาครับการแก้ไขปัญหาโรงเรียนขนาดเล็กเนี่ยนะครับก็ทำกันแบบอ้อมๆครับ ครูไม่ครบชั้นก็พยายามสอนแบบคละชั้น ดีครับมีการใช้สื่อมาช่วยแต่มันดีไม่สุดครับถ้าตราบใดก็ตามที่โรงเรียนขนาดเล็กยังต้องสอนแบบ8สาระวิชาเรียนเยอะสอบเยอะการบ้านเยอะไม่รู้เรียนอะไรเยอะแยะปีหนึ่ง 1,200 ชั่วโมง สิ่งที่ทำอยู่ก็ทำได้แค่ทุเลาปัญหาแต่ปัญหาไม่ได้แก้ การควบรวมโรงเรียนที่ผ่านมา การจ่ายเงินชดเชยค่าเดินทาง ให้เด็กนะครับก็วันหนึ่ง10 ถึง 20 บาทต่อวันผมถามครับว่าเงินแค่นี้จะไปจัดหา ไปจัดจ้างรถบริการสาธารณะอะไรได้ คุณครูที่เขากะรุณานะครับเอารถปิกอัพนะครับส่วนตัวไปรับส่งเด็กก็กลัวครับว่าถ้าวันดีคืนดีเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาใครจะต้องมารับผิดชอบ การแก้ไขปัญหาโรงเรียนขนาดเล็กครับผมคิดว่าถึงเวลาแล้วนะครับที่เราต้องพูดกันตรงๆกับประชาชนว่า กระทรวงศึกษาธิการจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบของโรงเรียนขนาดเล็กเสียใหม่ แต่ต้องเป็นการปรับเปลี่ยนที่มียุทธศาสตร์ครับท่านประธานมีความโปร่งใสให้ชุมชนท้องถิ่นเข้ามามีส่วนร่วม ไม่ใช่อยู่ดีก็ไปสั่งยุบโรงเรียนเขาดื้อๆแบบนี้ไม่ได้ครับเพราะว่าโรงเรียนเหล่านี้ปู่ย่าตา ทวดปู่ย่าตายายนะครับมีความผูกพันกับชุมชนนะครับมาโดยตลอด ก่อนอื่นเลยครับผมคิดว่ากระทรวงศึกษาธิการแล้วก็หน่วยงานทางด้านการศึกษารวมทั้งกสศครับจะต้องออกมายืนยันช่วยกันครับว่าโรงเรียนที่อยู่ในกลุ่ม Protected School อยู่บนเขาอยู่บนเกาะแก่งนะครับหรืออยู่บนที่พื้นที่ห่างไกลที่ไม่มีโรงเรียนใกล้เคียงเนี่ยนะครับที่มีอยู่จำนวนประมาณสักเกือบ 1,600 แห่งเนี่ยจะต้องไม่ยุบแน่ๆยุบมีเรื่องนะครับ และที่สำคัญที่สุดครับไม่ใช่แค่ไม่ยุบนะครับแต่ต้องมีการจัดสรรงบประมาณแบบใหม่ที่เพียงพอต่อการบริหารไม่ได้จัดแบบรายหัวอีกต่อไป คงที่ต้องใช้เท่าไหร่ก็ต้องจัดเท่านั้นเพื่อให้จัดการศึกษาให้มีคุณภาพให้ได้ไม่ได้จัดแบบรายหัวแบบที่ทำอยู่ โรงเรียนที่ถูกควบรวมครับต้องมีนโยบายในการถ่ายโอนให้กับท้องถิ่นมีงบอุดหนุนเฉพาะกิจเพื่อทำให้โรงเรียนที่ถูกควบรวมเนี่ยได้รับการปรับปรุงและถูกนำไปใช้เป็นศูนย์การเรียนรู้และกิจกรรมชุมชนไม่ถูกปล่อยให้รกร้าง ให้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความไม่ไว้วางใจที่ประชาชนมีต่อรัฐอีกต่อไปนะครับ มีการจัดสรรงบอุดหนุนเฉพาะกิจให้กับท้องถิ่นครับในการจัดบริการรถโรงเรียนเพื่อรับส่งนักเรียน ไปยังโรงเรียนต่างๆในท้องถิ่น พอโรงเรียนนะครับถูกปรับลดให้อยู่ในจำนวนที่เหมาะสมสอดคล้องกับจำนวนนักเรียน นะฮะ โรงเรียนก็จะมีงบประมาณเพียงพอนะครับในการบริหารจัดการให้โรงเรียนมีความปลอดภัยห้องน้ำถูกสุขลักษณะอุปกรณ์การเรียนการสอนมีความทันสมัยมีครูครบชั้นครบวิชามีงบในการพัฒนาผู้เรียนที่เหมาะสม ผมยืนยันครับว่าตามพรบของกสศในมาตราที่5วงเล็บ1วงเล็บ5วงเล็บ6ผมคิดว่ากสศสามารถเป็นแกนหลักเลยนะครับในการเข้ามาผลักดันการแก้ไขปัญหาโรงเรียนขนาดเล็กอย่างจริงจัง กล้าหาญครับ ที่จะเสนอแนวทางในการแก้ไขปัญหาที่อยู่บนพื้นฐานของงานวิจัยและข้อเท็จจริงเพื่อคลี่คลายอคติและความไม่เข้าใจกันที่เกิดขึ้นอยู่ในณขณะนี้ อีกนิดหนึ่งครับท่านประธาน และหากพิจารณาจากรายงานผลการดำเนินงานนะครับของคณะกรรมการตรวจสอบภายในกสศประจำปีงบประมาณ 2565 นะครับดูตามผมนะครับที่หน้า 116 ตามข้อสังเกตของกตส.ก็ระบุครับว่ามีเงินรับคืนของโครงการกสศเนี่ยเงินรับคืนตรงนี้ ก็มียอดสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งผมเชื่อครับว่ากสศสามารถเอางบประมาณส่วนนี้เอาเงินรับคืนส่วนนี้มาจัดตั้งเป็นโครงการเฉพาะกิจในการแก้ไขปัญหาโรงเรียนขนาดเล็กโดยมีผู้รับผิดชอบอย่างชัดเจนได้เป็นอย่างดี สำหรับปัญหาโรงเรียนขนาดเล็กครับ ผมพูดตรงๆครับ หากว่าจะต้องถูกเกลียดเพราะว่าเราพูดความจริงเราก็ต้องกล้าที่จะถูกเกลียด เพราะถ้าเราต้องการรักษาโรคที่มันเป็นอยู่เราก็ต้องกล้ากินยาที่ขมต้องกล้าที่จะผ่าตัดเพื่อไม่ให้โรคร้ายลุกลามบานปลาย ผมเชื่อว่ากสศมีศักยภาพที่จะเป็นแกนนำในการแก้ไขปัญหาโรงเรียนขนาดเล็กนี้ได้ ปัญหาโรงเรียนขนาดเล็กเป็นปัญหาที่เรารู้สึกอึดอัดเวลาที่เราต้องพูดถึงแต่ผมคิดว่ามันถึงเวลาแล้ว ที่เราจะต้องแก้ไขปัญหานี้แบบตรงไปตรงมาก่อนที่มันจะสายเกินไปและผมยินดีที่จะร่วมมือกับกสศในทุกเวทีในการแก้ไขปัญหาโรงเรียนขนาดเล็กขอบพระคุณครับท่านประธาน